บทที่สิมงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิตมะติเตโชชย,ยสิทธิมาเห็นที่มหาคุณาปริมิตากุญญาทิการสัสะสัพพันตรายะมิวารณะสัมทัสสะพะวะโตอรหาโตสมาสัมพุทธสสะทวะตินสะมะหาปุริสสะลคานานุภาเวนะอะศีตะยานุภะยนชนานุภานะอัตุตตตะสะ ตันางมังคารานุภาเวนะฉับพันตะตัณฉับพันนะท้าศียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสัปารมิตานุภาเวนะทัสสับปุปปาปาลมิตานุภาเวนะทัสสัปาลมัตถปารมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติ หสาสัทธมักขันทานุภาเวะนะนวโลกุตตะะธรรธามานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมักคานุภาเวนะอัฏฐะสามาปติญานุภาเวนะถารพิญญาณุภาเวนะจะตุสัจญาณุภาเวนะทัสสะภะรยานานุภาเวะาน,าน,านเวะ สัพพัญยุตยาน,านุภาเวนะเมตตาการุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะละตานัตตะยะสาราน,านุภาเวนะตุยหังสัพพะโลคะโสกุบัตภะวะทุกขะโทมะนสัสุปายาสาวินาสตุสัพพันตรายะปิยาปิ วินาศตุสัพพสังกับปาตุยหังสมิจันตุทีทยยุตาตุยหังกโกตุสาตะวสชะเีเวนะาสามัมงคิโกโหตุสัพพธาอากาสาปัปพะตะวนาภูมิคังคามะหะสะมุธาอารักากาเทวตาสัทาตุมเหออนุรักขันตุ พรวสุสัพพมังขะลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพานุภาวนสัาสติพระวตุเตพระวสุสัพพมังขะัลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสติพระวตุเตพระวสุสัพพมังคะลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสัพพานุภาเวนะสทธาสติพระวัตุเตนักขตยะนักขตยักขะภูตานัง ปาปักคะหะนิวาและนาปริจตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะคตยะขาพุตนาณปาปักคะปาปักคะหะนิวาและนาปริจตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะคตยะขาพุตนาณปาปักคะหะนิวาและนาปริจตสานุภาเวนะหันตวาเตยสังอุปัฏฐเวบทที่16พระเตกะรตคาถาอติตังนานะวะ วาคะเมยันปัดติกังเขอนาคะตังบุคคลไม่ควรคำานึงสึ่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรล่วงของสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะหีนันตังอัปปัตันจะอานาฮะตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอลาปไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอะสัมหิตังอะสังกุปังตัง วิทามะนุพลูะเย,ยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงนไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นจึงจะเลยธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปูุกป่งเถิดอัจเจวะกิจจะมาตับปังโกชัญญาชะละนางสุเีพึ่งทำความเสียนในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความใจในวันพุ่มนาฮิโนสังฆะตันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุระพุ่มมีเสียมายอย่างนั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอะโหรตตะมะ สันตทิสังสังเวสเพ,พะละโตติสันโตอาสิะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดแลบทที่17อภิน,น,น,ะะนหันปัจเวคณปะทะชราธรรมมหินชลานณตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะร่วมทนความเจ็บไข้ไม่ได้พยาธิธทรมหินพยาธิมรณะตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมทนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรรมมีหมรณะอนัติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วมทนความตายไปไม่ได้สาเพหิมีปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะลาบ้นเป็นแจาแจกคือว่าจะต้องได้พัดภาพจากของละของเจลิญใจท้งสิ้นไป กรรมมาสตกรรมเหิกรรมทายาทกรรมโยนี้กรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมกฤิสานีกัญญานางวาปาปกังวาตสัะทายาทาภรวิสามนี้เราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นเสืบอไปเอวังอัมเหหิอภินหันปัจเจเวกิตัพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิญ บทที่18บแมิหารพมิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวามีสุตังเอกังสมยังพระขวาสาวัตถิยมิหารติเชตาวณานีอานาถปินทิกาสะอารามีตะตระโคพระขวาพิขูอามันเตสีพิขาโอติพระทันเตติเตพิขูพระวโตปัจจโสสงพระขวาเอตทธโวจะเมตตายพิขาเวเจโตวิมุติยาอาเสงวิตายพาระวิ พาวิตายภาภูริตายะยานิตายะวัตถุปตาะอนุติตายะปริสิตายะสุสัมมาลทาธะเอกาทาศานิสังสาปาติกังขากตจานิเอกาทาศะสุขังสุปฏิสุขังปาติพุทธิติณปาปักลางสุตีนางปัสสติมนุษานางปิโยโหติอะมนุษานางปิโยโหติเทวตารคันตินาสะปะคิวาวิสังวาสัทังวา สมตะตุตวตังจิตังสมาธิยะติมุะวันโอวิปะสีระหติอะสัมมมรลหุกาลังกะโลติอุตริงอัปปะติวิชนโตธรรมะโลกูปะโคโหติเมตายะพิคเวเจโตมิสยาอาเสวิตายะภาวิตายะพัคุลีกตายะยานิกกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะ ปริจิตตายะสุสมารถายอิเมเอกาทาสานิสังสาปาติกลงขาอธิอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตมิติอัติโอทิโสภาลนาเมตตาเจโตมิติอัติทิสาภาลนาเมตตาเจโตมิติกติหาการเลหิอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตมิติกติหาการเลหิโอทิโสภาลนาเมตตาเจโตมิติกติหาการเลหิทิสาภาลนาเมตตาเจโตมิติปัญจหาการเลหิอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตมิติ <the> <the> สัตหการเลหิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตเจโตวิมติท้าสาหการเลหิทิสาภาณาเมตตาเจโตวิมติกะตมิหิตัญจหาการเลหิอนุทิโสภาณาเมตตาเจโตมุติสัพเทสตาเวลาพยาปัญชานิคาสกีตนุบริหารอันตุสัพเพปนาเวลาพยาปัญชานิคาสขีตนุบริหารอันตุสัพเทปุตาเวลาพยาปัญชานิคาสขีตนุบริหารอันตุสัพเทปุคราเวลาพยาปัญชานิคาสขีตนุบริหารอันตุ สัพเพอตตะภาวะปริยาปนาเวลาพยาประชานิคาสขีตังสิหันตุติอิมีหิปัจจริากาเรหิอนุทิโสภาณามิตาเจโตมิติกะตามีหิสัตตาหากาเรหิอุทิโสภาณามิตาเจโตมิติสัพพายิทิโยเวลาพยาประชานิคาสขีตังสิหาันตุสัพเพปุริสาเวลาพยาประชานิคาสขีตังสิหาันตุ सपे अलिया वेला भया पचानी खास कीतन उपरिहान तो सपे अनलिया वेला भया पचानी खास कीतन उपरिहान तो सपे देवा वेला भया पचानी खास कीतन उपरिहान तो सपे मनुसा वेला भया पचानी खास कीतन उपरिहान तो सपे विनिपदिका वेला भया पचानी खास कीतन उपरिहान तो ती इमे हे सतःकारिणी ओतिसो फलाना मेता चैतो मति कतामे हितसःकारिणी तीसा फलाना मेता चैतो मति สัพเพปุรัติมายาทิสายัสตาเวลาพยาปชะนิคาสกีตนองพิรหันตุสัพเพปิปชิมาญาทิสายัสตาเวลาพยาปชาในคาสกีตนองริรหันตุสัพเพอุตรายญาทิสายาสตาเวลาพยาปชะนิคาสกีตนองริรหันตุสัพเพทคินายาทิสายัสตาเวลาพยาปชะนิคาสกีตนองริรหันตุสัพเพปุรัติมายาอนุทิสายาสตาเวลาพยาปชาในคาสกีตนองริรหันตุ สัพเพปฉิมายะนุทิสายยะสตาเวลาพยาประชันิคัตสกีตัณพิหานตุสัพเพอุตตรายะนุทิสายยะสตาเวลาพยาประชันิคัตสกีตัณพิหานตุสัพเพทัคินายะนุทิสายยะสตาเวลาพยาประชันิคัตสกีตัณพิหานตุสัพเพหินทิมายะทิสายยะสตาเวลาพยาประชันิคัตสกีตัณพิหานตุสัพเพอุปปิมายะทิสายยะสตาเวลาพยาประชันิคัตสกีตัณพิหานตุ

สัพเพอุตรายานุทิศายปานาเวลาพยาบชะนิพพสุขีตัณโมพิหันโนตุสัพเพทักขินายานุทิศายปานาเวลาพยาบชะนิพพสุขีตัณโมพิหันโนตุสัพเพหิติมายัญุทิศายปานาเวลาพยาบชะนิพพสุขีตัณโมพิหันโนตุสัพเพอุปปาลิมายัญุทิศายปานาเวลาพยาบชะนิพพสุขีตัณโมพิหันโนตุสัพเพปุระทิมายัญุทิศายปุตตาเวลาพยาบชะนิพพสุขีตัณโมพิหันโนตุ เพจปชิมายาทิสายาพุตาเวลาพยาประชานินคาสุขีตนุปริหารนตุเสเพอุตลายาทิสายาพุตาเวลาพยาประชานินคาสุขีตนุปริหารนตุ

สภเเฮนทิมายะที่สภเเหนทิมายะที่สายยาพูตาเวลาพยาบัญชานิ迦สกีตันุบริหารอนตุสภเออุปริมายาที่สายยาพูตาเวลาพยาบัญชานิ迦สกีตันุบริหารอนตุสภเปูรุธิมายะที่สายยาปุขลาเวลาพยาบัญชานิ迦สขีตันุบริหารอนตุสภเปัชิมายะที่สายาปุคลาเวลาพยาบัญชานิ迦สขีตันบริหารอนตุสภเออุตรายะที่สายยาปุขลาเวลาพยาบัญชานิ迦สกีตันุบริหารตุ ส sociedad, Bref, park, ını, ัพเพทักขินายะทิสายยะปุคลาเวลาพยาปัญชานิฆาสกิจตโนภิหานันตุสัพเพบุรุษมายะนุทิสายยะปุคลาเวลาพยาปัญชานิฆาสกิจตโนภิหานันตุสัพเพปชิมายะนุทิสายยะปุคลาเวลาพยาปัญชานิฆาสกิจตโนภิหานันตุสัพเพอุตตลายะนุทิสายยะปุคลาเวลาพยาปัญชานิฆาสกิจตโนภิหานันตุสัพเพทักขินายะนุทิสายยะปุคลาเวลาพยาปัญชานิฆาสกิจตโนภิหานันตุ สัพเพหตุทีมายาทิสายปุขลาเวลาพยาบชาในคาสุกีตันงบิหันตุสัพเพอุปปริมายาทิสายปุขลาเวลาพยาบชาในคาสุกีตันนบิฮันตุ สัพเพปุลธิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชะนิคัสคีตนุปิหันัตุสัพเพปชิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชะนิคัสคีตนุปิหันัตุสัพเพอุตรลายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชะนิคัสคีตนุปิหันัตุสัพเพทกินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชะนิคัสคีตนุปิหันัตุสัพเพปุลธิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชะนิคัสคีตนุปิหันันตุ สัพเพปัจิมายานุทิสายะอัตภาวะปริยปนาเวลาพยาบัญชานิคสุขีตนองบริหารอนโตสัพเพอุตรายานุทิสายะอัตภาวะปริยปนาเวลาพยาบัญชานิคสุขีตนองบริหารอนตุสัพเพทัคินายานุทิสายะอัตภาวะปริยปนาเวลาพยาบัญชานิคสุขีตนองบริหารอนตุสัพเพหิทิมายาทิสายะอัตภาวะปริยปนาเวลาพยาบัญชานิคสุขีตนองบริหารอนตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาบัญชานิคสุขีตนองบริหารอนตุ ส,ส,ส,สัพพะป er ุระธิมายาทิสสะสัพพะปุระธิมายาทิสายาอิติโยเวลาพยาบัญชนิคาสกิดตระงปิหารันตุสัพพะปชิมายาทิสายาอิติโยเวลาพยาบัญชนิคาสกิดตระงปิหารันตุสัพพะอุตรายญาทิสายาอิติโยเวลาพยาบัญชนิคาสกิดตระงปิหารันตุสัพพะแทคินายญาทิสายาอิติโยเวลาพยาบัญชนิคาสกิดตระงปิหารันตุ สภาปุรัยิมายานุทิสายยาอิติโยเวลาพยาบัญชนิพัสสกิตันุปริหนันตุสภาปัจชิมายานุทิสายยาอิติโยเวลาพยาบัญชนิพัสสกิตันุปริหนันตุสภาอุตรายานุทิสายยาอิติโยเวลาพยาบัญชนิพัสสกิตันุปริหนันตุสภาพทักกินายานุทิสายยาอิติโยเวลาพยาบัญชนิพัสสกิตันุปริหนันตุสภาพะเงฏิมายาทิสายยาอิติโยเวลาพยาบัญชนิพัสสกิตันุปริหนันตุสภาอุปริมายาทิสายยาอิติโยเวลาพยาบัญชนิพัส ส binary, indeer, ัพเพปุริติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาบัชานิคาสกิตโนบริหารอันตุสัพเพปชิมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาบัชานิคาสกิตโนบริหารนันตุสัพเพปุระตตลายะาทิสายะปุริสาเวลาพยาบัชานิคาสกิตโนบริหารนันตุสัพเพทักคินายะทิสายะปุริสาเวลาพยาบัชานิคาสกิตโนบริหารนันตุ สพเพปุราธิมายานุทิสัยปุริสาเวิราภิยาปชานิคัสกิตังนุปิหันตุสัพเพปัจิมายานุทิสัยปุริสาเวิราภิยาปชานิคัสกิตังนุปิหันตุสัพเพปุตลายานุทิสัยปุริสาเวิราภิยาปชานิคัสกิตังนุปิหันตุสัพเพทักินายานุทิสัยปุริสาเวิราภิยาปชานิคัสกิตังนุปิหันตุสัพเพหิหิมายาทิสัยปุริสาเวิราภิยาปชานิคัสกิตังนุปิหันตุสัพเพอุปริมายาทิสัยปุริสาเวิราภิยาปชานิคัสกิตังนุ สัพเพปุร <listed> <łbym> ิธิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุคีตระหนงบริหารอันตุสัพเพปัชิมายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุคีตระหนงบริหารอันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุคีตระหนงบริหารอันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุคีตระหนงบริหารอันตุสัพเพปุริธิมายะนุทิสายะปริยาเวลาพยาปชานิคาสุคีตระหนงบริหารอันตุ สัพเพปชิมายาอนุทิสัยยาอริยาเวลาพยาปชานิคัสุขีตรนังบริหารอนตุสัพเพอุตรายานุทิสัยยาอริยาเวลาพยาปชานิคัสุขีตรนังบริหารอนตุสัพเพทคินายานุทิสัยยาอริยาเวลาพยาปชานิคัสุขีตรนังบริหารอนตุสัพเพเินลิมายาทิสัยยาอริยาเวลาพยาปชานิคัสุขีตรนังบริหารอนตุสัพเพอุปปลิมายาทิสัยยาอริยาเวลาพยาปชานิคัสุขีตรนังบริหารอนตุสัพเพ ภูและิมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาบัญชานิคัสุขีตานงปริหารอันตุสะเพปปชิมายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาบัญชานิคัสุขีตานงปริหารอันตุสัพเพอุตรลายยาทิสายะอนาริยาเวลาพยาบัญชานิคัสุขีตานงปริหารอันตุสัพเพทักกินายาทิสายะอนาริยาเวลาพยาบัญชานิคัสุขีตานงปริหารอันตุ सफे पुरठी माया अनु साया अनियारा भया पछा निखा सुखी तनपरी हानतो सफे माया अनु साया नरिया भया पछा निखा सुखी सफे उतलायानिया सफे लाया अनु साया भैया पछा निखी तन उपरी हानो सफे माया साया निया भया पछा निखा सुखी तनुपरी हानतो सफे उपलि माया सायानिया भया पछा निखा सुखी तन उपरी สเพปุร bon ัติมายาทิสายะเทวาเวลาพยาบัชชานิฆาสกีตนุบริหารอนตุสภพปชิมายะทิสายะเทวาเวลาพยาบัชนิคาสกีตนุบริหารอนตุสภพอุตลายาทิสายะเทวาเวลาพยาบัชนิฆาสกีตนุบริหารอนตุสภพทักินายาทิสายะเทวาเวลาพยาบัชานิภาสกีตนุบริหารอนตุสภพปุรัติมายานุทิสายะเทวาเวลาพยาบัญชานิภาสกีตนุบริหารอนตุสภพปชิมายานุทิสายะเทวาเวลาพยาบัชานิคาสกีตนุบริหารอนตุ สัเพอุตลายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปรชานิกาสกิตนุปิหานันตุสัพเพทกินายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปรชานิกาสกิตนุปิหานันตุสัพเพเหติมายานุทิสายาเทวาเวลาพยาปรชานิกาสกิตนุปิหานันตุ สัพเพอุปลิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาบชานิคาสกิตันุปิหารันตุสัพเพอุปรัติมายาทิสายามนุสย์เวลาพยาบชานิคาสกิตันุปิหารันตุสัพเพปิมายาทิสายามนุสย์เวลาพยาบชานิคาสกิตันุปิหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายามนุสย์เวลาพยาบชานิคาสกิตันุปิหารันตุสัพเพทักคินายาทิสายามนุสย์เวลาพยาบชานิคาสกิตันุปิหารันตุสัพเพปุรัติมายาณุทิสายามนุสย์เวลาพยาบชานิคาสกิตันุปิหารันตุ สัพเพปชิมายานุทิศายมนุษเวลาภยาบัญชานิคัสกิตันมบริหารันตุสัพเพอุตลายานุทิศายมนุษเวลาภยาบัญชานิคัสกิตันมบริหารันตุสัพเพทักคินายานุทิศายมนุษเวลาภยาบัญชานิคัสกิตันมบริหารันตุสัพเพหิทิมายาทิศายมนุษเวลาภยาบัญชานิคัสกิตันมบริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิศายมนุษเวลาภยาบัญชานิคัสกิตันมบริหารันตุ สัพเพปุริติมายาทิสายะวินิปัติกาเวลาพยาบัชานิคาสกีตรนองบริหารอนตุสัพเพปชิมายาทิสายะวินิปัติกาเวลาพยาบัชานิคาสกีตรนองบริหารอนตุสัพเพอุตรายญาทิสายะวินิปัติกาเวลาพยาบัชานิคาสกีตรนองบริหารอนตุสัพเพทักินายญาทิสายะวินิปัติกาเวลาพยาบัชานิคาสกีตรนองบริหารอนตุสัพเพปุริติมายานุทิสายะวินิปัติกาเวลาพยาบัชานิคาสกีตรนองบริหารอนตุ สัพเพปชิมายานุทิสายวินิปติกาวิราพยาบัญชานิฆสกิตรนุปิหาันตุสัพเพอุตลายะอนุทิสายวินิปติกาวิราพยาบัญชานิฆสกิตรนุปิหาันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปติกาวิราพยาบัญชานิฆสกิตรนุปิหาันตุสัพเพหิติมายะทิสายวินิปติกาวิราพยาบัญชานิฆสกิตรนุปิหาันตุ อุปริมายาทิสายาวินิปติกาวลราพยาปช,ชานิคะสกิตตนมปริหานันตุติอิมีเหตาาัสหการิาเหติสาพาลนาเมตตาเจโตมิติสพิสังสต,ตานังปีละนางวเชตตาวปีละนายะอุปะหาตังวเชตวาอนุปะหาเตนะสันตาปังวเชตตาวะสันตาเปนะปะลิยาานางวเชตตาอะปะริยาานีนะวิเหสังวเชตวาอะวิ เหสายะสัเพสัตตาอะเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกิโนสุขิตตตาโหตุมาทุกิตตตติมิเหอัถหากาลิหิสัเพสัตตาเมตตาญาติเมตตาตังธรรมังเจตยญติติเจโตสัพพะยาปาทะปะริยุทธานิหิมุจจติติวิมุติเมตตาจเจโตมุติจาติเมตตาเจโตมุติเมตตาธรรมะ วิหารภาวนานิธิตาบทที่19เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจานันิทุกขา,าพยาปตาจานันิพยาโสกปตาจันิโสกาโสตูสัพเพปิปานิโนโเอตาวาตาจะอมีสัมภะตังปุญญาสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานางังทะทันตุสัททายะ สี่ลัลนะขันตุสัพพธาภา,าวนาพิราตาหังตุพัชนตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพรปรตาปเจกานันจะย,ยังพลังอรหันตานันจติเชนละขันพันธมิสัพโส สภเพุทธาพรพตาปเจกานาจะยังพลังอรหันตานาจติชนละันธมิสะพโสสพีพุทธาภรปตาปเจกานาจะยังพลังอรหันตานาจติชนละขันธมิสสะพโสสพีพุทธาพรปตาปเจกานาจะยังพลังอรหันตานาจติชนละคันธมิสะพโสสพเพุทธาภรปตาปเจกานาจะยังพลังอรหันตานาจติเชนละขันธมิสสะพโสสพีพุทธาภรปตาปเจกานาจะยังพลังอรหันตานาจติเชนละขันธมิสสะพโส สัพีพุทธาพระราประจักรเจนจะย,ยังพลังอรหันตานาจเตยเชนะลาันพันธมิสสพโสสัพีพุทธาพระราประจักรเจนะจะยังพลังอรหันตานาจะเตยเชนะลาขันพันธมิสสพ,พโสพ อนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนสงฆแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสัยทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระป,ปริและพระข่าวเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุมทนา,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 าในการสวนศึกษาชัยาย,ย,ยมนและธรรมเหล่านี้เมื่อนมทนาและยปรดอเนวยพรอนให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเดียนยอดเศรษฐีเรียนว้ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลนางปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยนด้วยอนุภาพแห่งงรรรปิสสา็ศักกทธุ สาธุ